สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันอีกแล้วนะครับ กับหนุ่มอุบลคนเขมราฐนะครับ Tak's world วันนี้ก็ออกอากาศดีดีมันนี้นะพี่น้องเนาะ เลยออกมาเลาะคือเก่าครับ จนกว่าสิกลับเมืองไทยเนี่ย วันอาทิตย์นี้ก็บินกลับเมืองไทยแล้วครับ ไปกักตัวละสิบหกวัน วันนี้อากาศดีมาก อาจจะไปดูม้านะครับ ม้าอยู่โน่น ม้า ม้าดำ ม้าสีดำนะฮะ ไม่เป็นไร แต่ว่าดูวันใหม่ วันนี้เอา เดินไปเรื่อยๆ เผื่อเจอเพื่อนที่มาตกปลานะครับผม จะได้ถ่ายคลิป นี่ดงกระเทียมป่านะครับนี่เยอะมาก ขึ้นตาม
ขึ้นที่ขึ้นใหม่เต็มเลย
นี่ไงเป็นภูเขาเลย เป็นชั้นเป็นชั้นเลย
เหมือนก้าบ้านเราเลยเนาะ
ใช่ เห็นไหม มันจะขึ้นเนินสูงๆ ชันมากเลยเพื่อนๆ สูงชันนะ เมื่อกี้เดินขึ้นไปแล้วลื่น ก็เลยไม่กล้าเดิน <laughs> เยอะมาก ดู เป็นแหล่งมันเลยอ่ะ อันนี้น่าจะออกดอกเร็วกว่านะครับนี่ ตรงนี้นะ ดู สองข้างทางเลย
พักนี่มันขึ้นแบบนี้
อันนี้ก็แบบโหยฝั่งนี้ยาวมากเลย
ดอกมันอะ นี่นี่
เออ นี่แทงดอกแล้วเพื่อนเพื่อน
นี่นี่ขึ้นมาแล้ว
นี่เนาะ
อืม
เห็นไหมแทงดอกแล้วนะ
แล้วดูมัน
เริ่มแทงกันหมดแล้ว มันยาวเร็ว อันนี้ก็เหมือนกันนี่ เห็นไหม เป็นขี้โคลนไงเพื่อนๆ เห็นไหม แทงดอกขึ้นมาแล้ว มันก็ไม่น่าเก็บเท่าไหร่หรอก ขี้โคลนมันเละ
นะ
เพราะมันจาก มันเป็นภูเขาเนาะ ต้องรอให้มันแห้งกว่านี้เนาะ ใช่หมดเลยแหล่งมัน แต่ว่ามัน คนเขาพาน้องหมามาเดินบ่อยนะครับ ตรงนี้ อันนี้เห็ดล็อตใหม่นะครับนี่
เมื่อวาน
ออกไม่เยอะ อันเล็กๆเอง
เมื่อวานหนูทำอาหารใช่ไหม แล้วทีนี้ หนูไอ หนูเปิดไวน์ขาวมันต้องผสมใส่อาหารใช่ไหม
ใช่
ที่เหลือหนูได้
ฟาดเรียบ
เมาบ้ามากเลยเต้นอะไรก็ไม่รู้ เล่นติ๊กต็อกเล่นมันเป็นพี่ทักเล่นเป็นด้วย
อ๋อ ไม่เป็น อันนี้ก็เริ่มออกแล้ว เพราะช่วงนี้มันฝนมันตกนะครับ ก็ไม่ได้เยอะนะ อันนี้เริ่ม เริ่มเหี่ยวแล้วครับ อันนี้ก็แห้ง แห้งแล้วนี่ โอ้ยดอกเบ้อเร่อเลย น้ำ เอาไปแช่น้ำได้แล้วนี่ อันนี้ดอกใหญ่ๆเนี่ยโอเคเลยล่ะ นี่ โอ้ยนี่แห้งโอเค อันนี้มันเจอน้ำไง เจอน้ำฝน
แล้วมันโผล่ขึ้นมาอีกนะ
อันนี้ไปแช่น้ำได้นี่ นี่มันมันแห้งแล้วมาเจอน้ำฝนมันก็เลยนี่ไง นี่นี่นี่อันนี้อันนี้โอเค นี่โอเคกว่า
มันออกลาแล้ว
ไม่ไม่ใช่ลา
เอ่อ you can cook it.
จะออกลูกแล้วนี่ออกไข่
I mean not so.
นู่นเป็ดมาแล้วเว้ยเป็ดมาแล้ว ทำไมมันวิ่งขึ้นมาน่ะ
มันอยากจะมากินฉันละมั้งน่ะ
มาแล้วนุ่นบิน
หือ
ให้อาหารสัตว์ครับวันนี้ เป็ดพวกนี้อยู่ตามธรรมชาตินะฮะเป็ดพวกนี้นะ นี่ ลุง คุณลุงคุณป้าสะพายไอ้นั่นน่ะ สองเช่าเช่าไหม
แล้วแขกพี่เขาบอกถ้าเธออยากจะพายเรือนะ
เป็ดเยอะนะพี่น้อง
มาเอาของฉันได้
ดู
เขาให้พี่
ไฮ
อุ้ยมันกัดกันเลยเว้ย เฮ้ยมันผสมพันธุ์กันเลยเว้ย ปีนั้นโดนข่มขืนแล้วเว้ย เสร็จโก
<laughs> โอ้ยสามรุมหนึ่งพี่น้องเอ้ย
<laughs> สามลูกหนึ่งอุ้ยตัวเมียตายแล้วไงน่ะ
แหม วิ่งไล่เหรอ
วิ่งเงียนกัน
เฮ้ยมันชอบตัวเดียวกันเลย
อืม
เออไล่ปั้มเลยอ่ะดู เสร็จโอ้ยสงสารนางจังเลยอ่ะ
ตอนนี้ ตอนนี้มันกำลังหื่นนะ
เหินมากดู พี่น้องเหินมากเลยดูวิ่งไล่เลย บินไล่โอ้โห สามรุมหนึ่งอะสงสาร
ไม่ใช่
<laughs> อีตัวนี้ไม่กล้าลงเลยนี่ <laughs> ตัวเมียตัวนี้ไม่กล้าลงเลย
ใช่กลัว กลัวโดนข่มขืน
เนาะตัวนี้ไม่กล้าลงจริงเนาะ
ใช่
โอ้ยตัวผู้ดูดิข้างล่างมีแต่ตัวผู้เต็มเลยนะ
ใช่
นี่มันจะขึ้นไปไล่ตัวเมียตัวนั้นน่ะนะ
ก็มันหื่นไง
นะตัวนั้นน่ะ อ้วนมากเลยน่าจะไข่เนาะ
มันจะไข่แล้ว มันไข่แล้วด้วยพี่ว่า
เดี๋ยวให้อาหารต่อ มีแต่ตัวผู้อ่ะตัวเมียไม่กล้าเข้ามาใกล้เลย หื่นเกิน
อืม ดีอีนี่โดนข่มขืนละ
พอแล้วให้เยอะ ผมมันก็ไม่ทำลายไม่ทำลายเป็ดนะพี่ดูฝั่งนู้นเป็ดเข้าไปหามันอยู่นู้น นี่ตัวนี้ลงไปแล้วนี่เดี๋ยวก็เสร็จนี่ ตัวเมียนี่
ตัวนั้นพิลึกเยอะไปแต่ทำไมผู้ชายชอบเยอะเลย
เนาะ
เออ
มีเสน่ห์
เสน่ห์อีตัวนี้พวกนี้มันยังไม่เอาเลยอ่ะ
นี่พวกนี้ ยังไม่พร้อมที่จะผสมพันธุ์
คุณรู้ได้ไงเนี่ย ฟังน้ำเสียง เสียงแหบ
No, nothing.
Not yet. Still sleeping.
Just get the hang of it and everything changes.
Yeah. Yes mean no.
Yeah, that's it. You got it. I think you got a couple, but not many.
He didn't call you yet.
Eh?
He didn't call you yet.
No. This is a new method. So whatever it is, it's better than my method, but I've got nothing.
ที่ใส่ปลาครับ เสาตกใหญ่มาก คันเบ็ดเบลอเลย ใหญ่เกินเนาะพี่เนาะ
เวลาได้ปลาตัวใหญ่ไงเขาคงเคยตกลูกตัวใหญ่
เอาขึ้นยากเลยนะอย่างงี้
ฮะ
เพราะมันดึงขึ้นเลยอ่ะ พี่น้อง
ดูดิเวลาฉันไปที่ไหนมันจะเดินตามฉันนั่นแหละ
บ้านหลังนี้ เดี๋ยวแบบไปให้ช่างดู สวยงามมากเลย มีกระจกข้างล่าง นี่ก็สวยตรงนี้นะ สวยมาก หลังแรกอีกแบบหนึ่งหลังที่สองก็ อย่างนี้โอเคเลยแหละ เหมาะกับบ้านเราอยู่เนาะ ทุ่งนา เดือนละหกไม่ถึงหกปอนด์เลย นี่ครับคุ้มอ่ะ สวยงามมากเลยนะ